มาเวลตัวอย่างแรกของสาวลืมแว่น สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Kaos เอกและในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสาร และทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอนิเมะแนว rom-com ที่น่าดูมากๆอีกเรื่องหนึ่งของซีซั่นนี้ ไม่ใช่ซีซั่นนี้ดิของปีนี้ กับอนิเมะเรื่องสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรัก หรือ Suki na Ko ga Megane wo Wasureta อีกหนึ่งอนิเมะที่สร้างมาจากมังงะโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวของคู่โบราณนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา ที่ตัวของเขานั้นได้นั่งอยู่ข้างๆสาวแว่นสุดน่ารักอย่างมิเอะที่จะเรียกสาวแว่นก็คงกระไรอยู่ เพราะตัวของเธอนั้นมักจะลืมแว่นเป็นประจำลืมบ่อยจนเริ่มสงสัยแล้วว่านี่มึงตั้งใจใช่ไหมและทุกครั้งที่เธอลืมแว่นก็ได้ตัวของพระเอกของเรานี่แหละที่คอยช่วยอยู่เป็นประจำจนทำให้ทั้งสองคนนั้นเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นว่าแล้วมันต้องเป็นแผนของเธอ ซึ่งว่ากันตามตรงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็เป็นพล็อตสไตล์อนิเมะน่ารักๆของคู่พระนางนั่นเองนะแต่หากใครเป็นสาวกสาวแว่นแล้วก็ไม่ต้องดูเรื่องนี้นะเพราะว่านางเอกกูแทบไม่ได้ใส่แว่นเลยนะคือแบบว่าจากใส่แว่นนี่มีน้อยพอๆกับเงินในกระเป๋าผมเลยล่ะเชี่ยมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยอุ้ย20 บาทโดยเรื่องนี้นะครับผมก็มีลิขสิทธิ์มังงะอยู่ในสำนักพิมพ์หลักพิมพ์นะในส่วนของอนิเมะนะจะได้สตูดิโอ GoHand มารับหน้าที่ในการผลิต ซึ่งเรื่องที่ผมเคยดูของสตูดิโอนี้เนี่ยก็จะมีตัวของ Princess Lover หรือในชื่อไทยคือองค์หญิงวัยใสและที่ผมชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นตัวของเซโตไคยาคุอินโดโมะวุ่นรักประธานจอมจิ้นนั่นเอง ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งสตูดิโอที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมและจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาที่ผมบอกเลยว่ามึงสวยมากมึงสวยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยคือเมื่อเปรียบเทียบกับอนิเมะแนวเดียวกันเนี่ยคือภาพมึงโดดมากเลยนะสวยมากนะฮะซึ่งงานจริงก็ขอให้มันได้แบบนี้แล้วกันนะครับโดยเรื่องนี้จะเริ่มฉายในซีซั่นซัมเมอร์ 2023 นี้หรือเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับผมและทุกคนล่ะเคยอ่านเรื่องนี้กันไหมให้คะแนนความน่าดูที่เท่าไหร่กันเอ่ยอย่าลืมที่จะคอมเมนต์ให้ผมได้อ่านกันบ้างนะครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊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 งด้วยนะกันนะครับเอาเป็นว่าแล้วเจอคลิปหน้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย